ได้เวลาตุ้มโฮม กันยามเช้านี้
ยิ้มหน้าบานมากตั้งแต่เช้า
ยิ้มตั้งแต่
มันมีความสุข
ยิ้มตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เดี๋ยวเราหนึ่งไอ้ลองเอานะ เน่ามากเลยเข้าใช้ข้างหน้ามาคนเรา ไม่ได้
เอาแกงผักหวานเหรอ มาจากที่เด้อสิเลอ
มาจากโกโก้
ไม่ได้ ไม่ใช่ต้นที่เราไปถ่ายวันนั้นนะคงจะเต็มมั้ง
เต็มเลยถามน้องวิวเลย
โอ้ย น่าจะเก็บไปขาย มันสวยมาก มันเยอะมาก
ก็เลยไปส่งของ
เออ เออ
ปลามาแล้ว แง่
แอนอย่าลืมนะประเดะนะเอาไหมประเดะยูฮันนะโอโคนะลูก ประเดะนะ เอาประเดะนั่นน่ะประเดะเมื่อวานนะ
เลยเลย
นั่นน่ะที่กระโดดกันล้างนะ นั่นน่ะ ที่ต้องกันล้างนะมันรถ
แม่เห็นปะ
แซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวแกงผักหวาน
สอง
สอง
ทุ่มกว่าบอกเห็นอะไรแล้วโทรศัพท์ไม่รับ แกปะคะ
แกงผักหวาน
ใส่ผักนาวผ้าไม่เอ๋ยเยอะเยอะ
โอ้ยแอนถ้ามาถ้าพักบัวแล้วก็มีถือมือก็บอกเขาก็นี่บอก กินข้าวก่อน กินข้าวบ่ ที่เลยวะลง
ดูเบื้องหลังนะฮะ YouTube แต่ละคนนะฮะวุ่นวายกันหน้าจอของตัวเองอยากจะได้มุมสวยนะ เอา เอาเลือกเอาเลือกเอาเอา ใครชอบมุมไหนเอาเอา พี่นวัดยืนงง
ข้าวกล้องเอาผสมเดียว
จิ้มก่อนจิ้มรองท้องก่อน อยู่อะไรจิ้มหน้า
จะอยู่หน้าบ่ตั้งกันได้บ่ อยู่หน้าบ่ใครเด็กพี่ใครอยู่หน้า นี่ไปผู้เดียว นี่ไปบ่ อยู่หน้าบ่ไปบ่ ไปยังบ่ลุง ยังบ่ลุงไอพี่หัวหน้าหมูนี่ เขามาให้ยัง เขามาให้ยัง
คำแรกที่ลุงถามเนาะ
ก็ไปเยี่ยมลุง
อืม
ไปก็ได้ ไอเนียนทายอยู่นานก็ได้ เข้าไป มองข้าง เข้าไม่ได้ ไม่มีใครเข้าไปได้หรอกที่ไปด้วย งานนอก
แต่ว่าไปก็บอกว่าไอ้วิวมานำ
ไม่
คือป้าบอกลุง
ไปก็ได้ถ่ายคลิปที่นาให้เต็มที่ก็ได้
ป้าพอมันเราได้ไปส่งของความเลย เราได้เอาไปส่งของความ
อ๋อเพิ่นไปแล้วมั้ง ถ่ายเต็มที่เลย
เออวันนี้เลย
คนเลย
เอามาช่วยได้ที่นะคะประกันเท่าไหร่
จักแล้ว
ไม่ว่าดอก
จักละวันนี้เลยวัน
เออตามใจมัน ถ้าบอกมันบอลตาไหล มันซึ้ง
มาที่นาก่อนเด้
พี่ทำไมไม่กินข้าว
มาที่นาก่อนเด้
กินเหรอ กินกับอะไร
ที่ออฟฟิศนะสอง
ถ่ายคลิปเนาะ
เดี๋ยวเราไปซื้อไก่กินข้างทาง
เออข้าวเหนียวเรามีแล้วนะพี่เนาะ
ป้าเดี๋ยวไปซื้อไก่กินข้างทางนะป้า
อืม
ฮะ
เดี๋ยวไปซื้อไก่กินข้างทางนะ
ไม่ได้ เลยข้างทางยิงยาวเลยนะพี่กินข้าวมายัง
ไม่ได้กินจะไปกินมาไหนมาแต่เช้าเลย
นะ
มาตั้งแต่7 โมงวันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ไม่ต้องรีบค่อยไปทุกวันจันทร์ค่อยรู้ไปเช้าเหมือนเดิม
เอาเหรอ
เพราะเขาเปิดทีก็ถึง9 โมงอะนะ แล้วไปจองคิวไว้ก็ตามแล้วไปตอนเช้าน่ะไม่มีที่นั่ง
อืม
เยอะมาก ค่อยไปประจำทุกอาทิตย์ค่อยรู้เลยค่อยเริ่มปรับตัว แต่นั้นแอดมิน8 โมงอยู่นะคะ8 โมงนัดแอดมิน รักเขาแข็งรักเขากล่องรักเขาเหนียว ใต้เขา
มันเป็น
ตายข้าวกันหรือเปล่า
ใช่แต่มันเป็นข้าวเย็น
เย็น
ช่วงนี้เสือก็สบายหน่อยแหละ ช่วงตัวเองเต็มที่
แล้วนอนเว้นมากกว่าเดิม
นอนมากกว่าเดิม
เป็นมากกว่าเดิม
ใครจะไปด้วยเนี่ย แอนใครพี่วัด ใครอีกไหม
ไม่มีแล้วฮะ
ป้าที่บ้านแกเตรียมตัวอยู่เห็นบอกว่าให้วิวไปก็ป้าที่บ้านแกก็ไม่ไป
อ๋อ ไม่เป็นไรให้วิวอยู่แล้วป้าจะไปหรือเปล่าล่ะไม่ไปก็ได้ค่อยไม่มีปัญหา
ไม่
เห็นบอกว่าจะเอารถไปซ่อม
เอารถไปซ่อม
รถไฟฟ้าพังแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวจะพารถเอารถแกไปซ่อมรถมันพัง
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเขากลับมากับพี่วัดเขาก็ไม่ทำอะไรพี่นวัดหรอก ตอนแรกว่าจะไม่กินเยอะ กินดูแล้วก็รสชาติกลมกล่อม
ถูกปาก
เดี๋ยวเราจะซื้อไก่ไปตัวนึง
อืม
ไปนั่งรอเราก็จะกินไก่
อ่า
พี่กินแล้วบอกนั่งรอได้เพราะรอนานอยู่แล้ว
อืม
แบบหลายชั่วโมงอ่ะ
พี่ซื้อให้เต็มที่เลยพี่ นั่งคิดเลยเต็มที่เลย
หมดตัว
เดี๋ยวไปแวะบ้านไฮหย่องหน่อยนึงนะ
ทำไมอ่ะ
เอาปลาร้าให้เขา
อ๋อ
FC
ทางนี่แหละเลยพังโคนไป
อ่า
ไอ้หยอง
4 โหล ให้หย่องใช่ไหมบ้าน
โห 4 โหลเลยเหรอ
เออ4 กิโลเหรอ
ที่สั่งเมื่อวานนี่บอก
4 โหล FC สั่ง
ใช่
อ๋อนึกว่าจะ4 กิโล4 โหล
4 กิโล
อืม
กิโลเท่าไหร่อ่ะปลาร้า
ไม่ได้เป็นตอน
อ่ะโปรหมดหรือยังอ่ะโปรอ่ะ
ยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โลหมดแล้ว
โปรวาเลนไทน์
แจ้งให้ทราบด้วยนะ
สุดคุ้มในรอบปี
โจะหมดไม่หมดน่ะมาอยู่ที่ค่อยนะ
เออ
แค่แอดมินค่อย
อ้าว
ก็เป็นแค่คนนั่งขาย
ทำงานวันแรกของเอ็กมินนะคะดูแล้วโอ้ ต่อยัน
วันวันมันก็ไม่ทำอะไรกูแต่ขอเงินเดือนค่อยเช้ายังค่ำ
<laughs> ขู่อะไรล่ะ
ถ้าเราไม่ให้มันก็ส่งตุ๊กตาดิ้นกระเดวกระเดวออกมา
ใจจะขาดแล้วเออ
แล้วจะขาด โอ้ย
ไม่
ต้องทำตามคำสั่งมัน
อ้า ว
มันบอกว่าต้องโอนนะต้องโอนนะ มันจะเอาไปซื้อหวย
วันนี้ออกด้วย
อ้าวใครจำเลขเด็ดเมื่อคืนเอ้ยไม่ใช่เมื่อคืน
อ่ะตั้งหม้อจะ
หลายวันแล้วนะ
เมื่อวานซืน
ทำอะไร
เมื่อวานซื้อ
เมื่อวันซืน
คืนวันที่14 วาเลนไทน์
อ้าวป้าบอกว่าอย่าลืมทะเบียนรถปูน
เราไปหาแล้ว เราไปหาแล้ว
เราไม่
ทะเบียน
ซื้อแล้ว
ได้ดูทะเบียนรถปูน
รถปูน
ไปในบ้านจะว่าเราต้มมัน
เลขอะไร
ไม่รู้
นั้นน่ะ
88
หม้อไว้น่ะ
เหรอ
เออ
จะลืมละ
ก็แกงไว้อยู่วะ
แต่เลขที่ป้าจุดคืนวันวาเลนไทน์นั้นก็คือเลขเดียวกับที่พี่เสือเลือกตั้งนะ
ใส่ผงนัวหลายมากสุด
อย่าลืมเลขรถปูนด้วยเด้อ
ลืมไป
เลขเดียวกันเลย
ป้าปลาร้านัวแน่นอน
น่าจะถูกจริงๆ
เอาเดินทาง
แต่แน่กินข้าว
นะเนี่ย
แล้วเดินทางแล้วเดินทาง
ปิ๊บติ๊บเลยพ่อเลย
แอดวิวเต๋อทำงาน
โทษทับผู้ใด
แนนดูแลช่องไทเกอร์โอมนะน้องบิวดูแลช่อง
ป้า ไปนั้นรื้อเลยเนาะ ไปนั้นรื้อเลยเนาะป้าเนาะ
มนโอมชาแนลนะ
ไปทำงานเหรอ
เอาทำสิ